กิ๊กแกว่าไปเกาหลีเนี่ยทายซิซื้ออะไรดี
น้ำหนักกระเป๋าแหละอย่างแรกเลยอะเฮ้ยไปเกาหลีมาซื้อของมาเยอะขนาดนี้เลยเหรอล้มละลายปะเนี่ย
ฮะ เกาหลีของน่าซื้อเยอะก็จริงแต่ว่าฉันน่ะเช็คข้อมูลแล้วอันไหนดีราคายังไงเทียบกับเมืองไทยคุ้ม อันยัง
อ้าวมาเหรอ
เหนื่อย กินน้ำแป๊บ สวัสดีค่ะคุณคุณชาว GURUCHECK ที่น่ารักทุกคนหม่องเพิ่งกลับจากเกาหลีนะคะเดี๋ยวกลับมาเนี่ยหม่องก็จะเปิดกระเป๋าเลยว่าหม่องซื้ออะไรมาบ้างเนาะก็จะมีทั้งของที่แบบใช้เองแล้วก็ของที่แบบซื้อมาฝากเพื่อนๆนะคะ
ซื้ออะไรมาฝากหนูบ้างเนี่ย
อุ้ยของแกมีแน่นอนช่วงที่หม่องไปเกาหลีเนี่ยนะคะคุณคุณค่าเงินบาทของเราแข็งตัวพอดีหนึ่งร้อยวอนเนี่ยมันจะอยู่ที่ประมาณ สองจุดหก บาทนะอันนี้เป็น currency ที่หม่องได้ก็เลยค่อนข้างที่จะซื้อของได้เยอะหน่อยจริงๆหม่องซื้อที่ duty free ไปค่อนข้างเยอะนะคะไปซื้อจากพวกเครื่องสำอางนู่นนี่ที่เกาหลีมาบ้างนะ ข้อเสียคือช่วงที่ไปเนี่ยโคโรนากำลังระบาด เดี๋ยวงั้นเรามาเริ่มดูกันนะคะว่าหม่องซื้ออะไรมาบ้างอย่างแรกเลยที่หม่องซื้อมานะคะก็จะเป็นตัวลิปของมามองเนาะก็คืออันนี้นะคะเห็นไหมอันนี้เนี่ยจะเป็นตัว lip tint นะคะมันชื่อว่า Mamonde Highlight Lip Tint Velvet นะหม่องซื้อเป็นเบอร์ศูนย์แปดมานะคะจริงๆแล้วแบรนด์นี้เนี่ยค่ะรุ่นที่โด่งดังของเขาอาจจะเป็นตัว creamy นะแบบที่ทาแล้วปิดปากดำได้อะค่ะแต่ว่าพอหม่องไปเห็น tint สีนี้แล้วหม่องรู้สึกว่าเออแบบชอบอะเดี๋ยวหม่องสวอชให้ดูนะคะว่าแบบมันเป็นยังไง คือจะได้สีที่แบบค่อนข้างออกไปทางชมพูหน่อยๆอะแต่หม่องก็ยังมองว่ามันสีดูผู้ดีแล้วก็สวยๆนะคือเวลาที่หม่องสวอชให้ดูแบบนี้ค่ะสีมันเหมือนมันจะเยอะนะแต่ว่าเวลาที่ลงที่ปากจริงๆเนี่ยค่ะมันไม่ได้ดูแบบชมพูมากสักขนาดนั้นเนาะถ้าคนที่ปากชมพูอยู่แล้วเนี่ยค่ะทา tint ตัวเดียวจบเลยนะคะมันจะได้ความรู้สึกแบบปากชุ่มชื่นด้วยมันจะไม่ใช่ tint แบบที่ทาแล้วแห้งอะค่ะอันนี้เป็น tint ชนิดที่ทาแล้วให้ปากชุ่มชื่นนะดูสุขภาพดีนะคะตอนทาใหม่ๆมันจะวาวนิดๆนะทิ้งไปสักพักหนึ่งอะมันก็จะรู้สึกว่ามัน matte ขึ้นอะแต่มันยังรู้สึกว่าปากชุ่มชื่นทาแล้วสบายปากมากนะคะคนปากชมพูปากไม่คล้ำเอาอยู่ทาตัวเดียวจบเลยได้ลุคธรรมชาติแบบใสๆสาวเกาหลีมากแต่ถ้าคนที่มีปากคล้ำเนี่ยค่ะอย่างหม่องเองหม่องปากคล้ำเนี่ยมันก็กลบไม่หมดซะทีเดียวหม่องก็จะใช้วิธีเอาไว้ทา tint เนี่ยก่อนที่จะทาลิป matte อะไรเงี้ยค่ะเพื่อที่เวลาลิป matte หลุดแล้วมันก็จะจะเหลือ tint อยู่ก็จะเป็นสีแบบเรื่อๆเรื่อๆชมพูเรื่อๆเรื่อๆดูเป็นปากสุขภาพดีอะไรเงี้ยหรือบางคนจะใช้ทาทับก็ได้นะทาทับแบบทาทับลิป matte อีกทีอะค่ะเพราะว่าบางทีลิป matte เนี่ยค่อนข้างจะแบบแห้งอะไรเงี้ยการที่ทา tint ของมามองเนี่ยทับเนี่ยมันจะได้ความรู้สึกแบบชุ่มชื้นแล้วก็ปากจะไม่ลอกเป็นขุยระหว่างวันนะอันนี้มองทาให้ดู สีก็อ๋ออันนี้อันนี้คืออันนี้คือหม่องมีลิป matte อยู่แล้วนะมันก็จะได้ feel ประมาณเนี้ย ชมพูกำลังสวยนะคะ แล้วก็แบบสบายปากมากกลิ่นก็หอมนะ ตัวนี้หม่องซื้อตรงโซนดิวตี้ฟรีชั้นแปดนะคะ ห้างซินเซเกนะ ราคาที่เกาหลีประมาณ สองร้อยเจ็ดสิบ บาท แต่ว่าถ้าเป็นราคาที่ขายที่เมืองไทยเนี่ย อยู่ที่ประมาณ สี่ร้อยห้าสิบ บาท อันนี้ไม่ปิดปากดำ ไม่เหมาะกับแก
เอ้า
อ๋อหม่องลืมบอกคุณคุณไปว่าเวลาที่เราไปที่เกาหลีอะค่ะ มันก็จะมีช่วงเหมือนโปรโมชั่นกระตุ้นการขายอะไรอย่างเงี้ยเนาะ คุณคุณลองเช็คดูนะคะ อย่างช่วงที่หม่องไปเนี่ย ที่ห้างซินเซเกเนี่ยตรงโซนดิวตี้ฟรีเนี่ย ถ้าเราไปช็อปสินค้าที่โซนดิวตี้ฟรีครบ ยี่สิบ เหรียญ เราจะได้คูปองที่สามารถนำมาขึ้นโซลทาวเวอร์ฟรี แล้วก็เป็นคูปองที่สามารถนำไปเช่าชุดฮันบกได้ฟรีด้วยนะ เพราะฉะนั้นคนที่มีเป้าว่าจะต้องไปช็อปอยู่แล้วเนี่ยค่ะ ก็แนะนำให้ไปช็อปก่อนนะคะ แล้วค่อยเอาใบเสร็จเนี่ยไปแลกคูปองแบบที่ว่านะคะ อันที่สองที่หม่องซื้อเนี่ยนะคะ
Okay.
ก็จะเป็นตัว Laneige Lip Sleeping Mask นะคะ ก็คือแบบจะอยู่ในกล่องสีชมพูแบบนี้จริงๆ มันมีหลายสีนะ มันมีสีเขียวสีฟ้าสีส้มเนี่ยค่ะ แต่ละสีก็จะกลิ่นแตกต่างกันไปนะคะ แต่ว่าหม่องชอบกลิ่นสีชมพู ข้างในมันก็จะมีไม้พายด้วยแบบนี้ คนที่รู้จัก Laneige อยู่แล้วก็น่าจะทราบว่าตัว Lip Sleeping Mask เนี่ยค่อนข้างจะเป็นตัวที่มีชื่อเสียงของเขานะ แล้วก็อีกตัวที่มีชื่อเสียงเลยเนี่ยก็จะเป็นตัว Sleeping Mask ที่ช่วยเติมน้ำในผิวตัวกระปุกสีฟ้าค่ะ อันนั้นก็อันนั้นก็ดีเหมือนกัน เนื้อครีมของเขาเนี่ยค่ะ ก็จะเหมือนกับวาสลีนอะแต่ว่าเนื้อจะหนักและหนืดกว่านะ เวลาใช้หมองใช้หมองก็ใช้ทาปกติหมองไม่ได้ sleeping mask หรอกหมองก็ทาธรรมดาเลยเวลาที่ปากแห้งหมองก็หยิบมาทา ตื่นมาตอนเช้าหมองก็หยิบมาทาอะไรเงี้ยค่ะหมองว่ามันเป็นอะไรที่เหมาะที่เวลาเราไปเที่ยวเกาหลีเราจะซื้อมาฝากเพื่อนอย่างแบบเพื่อนสนิทเหมือนฉันกับแกอย่างเงี้ยเออซื้อมาฝากกันได้อย่างเงี้ย เพราะว่ามันกำลังดีอะค่ะ เป็นลิปราคาไม่ถูกเกินไป แล้วก็เออมันก็ไม่ได้หนักเกินไปไม่ได้แพงเกินไป อันนี้หม่องก็ซื้อที่โซนดิวตี้ฟรีเช่นกันนะคะ เป็นกระปุกขนาด ยี่สิบ กรัมนะ ยี่สิบ กรัมเนี่ยที่เกาหลีก็จะราคาประมาณ สามร้อยเก้าสิบ บาท แต่ว่าหม่องเห็นขายในเว็บไซต์บ้านเราเนี่ยราคาอยู่ที่ประมาณเกือบเจ็ดร้อยอะก็พอสมควรนะคะ ครึ่งครึ่งอะจริงๆที่ซินเซเกเนี่ยเขาจะมีเป็นแพ็คแบบแพ็ค four อะค่ะ แพ็ค four เขาจะคละสีให้เลยทุกสีสีอะค่ะ จะอยู่ในกล่องเดียวกัน จะซื้อแบบนั้นก็ได้นะ แต่ว่าเอิญว่าเออหม่องซื้อแค่อันเดียวแล้วหม่องอะกะมาซื้อที่ดิวตี้ฟรีที่สนามบินค่ะกลับ ซึ่งเป็นแบบแพ็ค four เหมือนกัน แต่ปรากฏว่าแพ็ค four ที่สนามบินเนี่ยมีแค่สีเดียว ก็คือเป็นสีชมพูหมดเลยนะคะ อันนี้หม่องซื้อมาฝากเพื่อนเนาะ ก็เลยได้แค่สีเดียวอยู่ในกล่องแบบนี้นะคะ ถ้าซื้อที่ดิวตี้ฟรีเนี่ยแพ็ค four มันอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ บาท หารเฉลี่ยต่อกล่องแล้วก็จะถูกกว่าซื้อที่ซินเซเก อันนี้ฉันซื้อมาฝากเพื่อนฉัน
อ้าวเหรอ
ต่อไปก็เป็นเจลว่านหางนะคะ เจจูอะโล เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ของ The Face Shop นะ เป็นสูตรที่คล้ายกับเจลว่านหางของ Nature Republic เลย แต่ว่าเปอร์เซ็นต์ว่านหางของสูตรนี้มีมากกว่า อันนี้ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ของ Nature Republic มี เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ หม่องก็เลยแบบเลือกใช้อันนี้นะ เพราะราคามันใกล้กันมากนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยหม่องเคยทำรีวิว เก้า สูตรว่านหางจระเข้เปรียบเทียบกันเมื่อประมาณ สามสี่ ปีที่แล้วแล้ว แล้วปรากฏว่าสูตรหลายๆอย่างมันใกล้เคียงกันมากอะค่ะ แต่ว่าอันนี้ก็จะชนะอยู่หน่อยตรงที่มีว่านหางจระเข้เยอะกว่านะคะ แล้วเวลาที่ทาเนี่ยสมมติทาหน้าอย่างเงี้ยค่ะ ก็ไม่เป็นขุยซึมไวนะคะ แล้วก็ใช้ง่ายเวลาที่แบบเราไปโดนแดด burn มาอยากให้ผิวชุ่มชื้นเนี่ยค่ะ ก็ใช้ว่านหางอันนี้ทาจบเลยนะ เป็นเหมือนยาสามัญประจำบ้านของ The Face Shop เนี่ยสูตรนี้ราคาที่เกาหลีเนี่ยหนึ่งร้อยสิบเจ็ดบาท แต่ถ้าเป็นของ Nature Republic เนี่ยราคาหนึ่งร้อยสิบสี่บาท ก็ต่างกันแค่สามบาทนะคะ ก็เลือกเป็นอันนี้ แต่ที่ไทยเขาขายหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้านะ อันนี้ฉันกลับจากเที่ยวไงผิวแห้งก็กลับมาก็อาจจะต้องแบบทาทาหน่อย
อืม
ต่อไปเป็น Water Fit Cushion Refill ของ Innisfree นะคะ คือหม่องเคยซื้อของ Innisfree เนี่ยเมื่อนานมาแล้วแล้วหม่องก็ได้ตลับนะ เพราะหม่องซื้อแบบ refill ใช่ไหม ครั้งนี้หม่องก็เออซื้อแบบ refill มาเติมนะคะ ก็จะเป็นตัว refill เนี่ยทาหลายครั้งแล้วแหละ cushion ของ Innisfree เนี่ยก็ถือว่าเป็นอีกตัวหนึ่งที่ค่อนข้างมีชื่อเสียงนะคะ แต่ถามว่ามันจะเทียบกับทางซาวาซูหรือว่าแบรนด์อื่นที่ราคาสูงกว่านี้ได้ไหมเนี่ยหม่องหม่องก็มองว่าหม่องเคยใช้ใช้สวาซูเนาะหม่องก็มองว่าเออมันอาจจะไม่ได้งานผิวขนาดสวาซูแต่ว่าบนราคาเท่านี้เนี่ยหม่องมองว่าก็ถือว่าโอเคแล้วอะค่ะ ทาแล้วก็เออได้อยู่นะ อันนี้แบบ refill ราคาสามร้อยสิบสองบาทนะคะ ถ้าซื้อที่ไทยก็อยู่ที่ประมาณสี่ร้อยเก้าสิบบาท อีกอันก็จะเป็นของ Innisfree เหมือนกันนะคะ เป็น Innisfree No Sebum Blur Primer นะ อันนี้จะเป็น Primer นะคะ ใช้เบลอรูขุมขนก่อนแต่งหน้านี่แหละ ของ Innisfree ก็ใช้ดีนะ หมองว่าเวลาที่ทาแล้วเนี่ย มันไม่ได้รู้สึกว่าทำให้หน้าแห้งจนเกินไป หรือว่าระหว่างวันเนี่ยก็ไม่ได้มันจนเกินไปนะคะ แล้วก็ปัญหาเรื่องการอุดตันเนี่ยก็ไม่ค่อยมี ตัวเนื้อ primer เขาก็จะเป็นเนื้อซิลิโคนเลยค่ะ สีก็ออกเป็นสีแบบซิลิโคนเลยเนี่ยมันแบบเนี้ย แบบซิลิโคนเลยนะไม่ได้ทำให้ผิวสว่างขึ้นนะคะ เป็น primer ที่ใช้ในการกลบรูขุมขนนะ ทำให้แต่งหน้าเรียบเนียนขึ้น แล้วก็แต่งหน้าติดทนนานมากขึ้น ราคาที่เกาหลีอยู่ที่ประมาณสองร้อยหกสิบบาทนะคะ ที่ไทยก็สี่ร้อยเกือบห้าร้อยอ่ะ เวลาใช้ฉันจะใช้คู่กันไม่ว่าจะเป็นตัว cushion หรือว่ารองพื้นฉันจะใช้ primer ด้วย
ใช้เอง
ต่อไปก็เป็นคิวนะคะ อ่าตัวนี้ชื่อ Q Powerful Stink Line Reducing Concentrate นะ หรือว่าเป็นวิตามินซีของ Q นั่นแหละนะคะ ก็เป็น line product ตัวดังของ Q อีกตัวหนึ่ง Q เนี่ยไม่ใช่ product ของเกาหลีนะ แต่ว่ามีคำล่ำลือมาเยอะว่าซื้อ Q ที่เกาหลีแล้วได้ราคาค่อนข้างถูกนะคะ พอหมองไปเจอเออมันก็ถูกจริงด้วยนะ อันนี้ก็เป็นวิตามินซีความเข้มข้นสูงนะคะ ก็เหมือนที่ขายที่บ้านเราแหละ ขนาด ห้าสิบ ซีซี นะคะ ก็ใช้ลดเลือนจุดด่างดำสิวได้นะคะ ลดกระลดฝ้าได้หม่องซื้อ ห้าสิบ ซีซี ส สองพันสามร้อยสี่สิบ บาทนะคะ ถ้าบ้านเราเนี่ยก็จะอยู่ที่ราคาประมาณ สามพันสองร้อย บาท
สามพันสองร้อยนี่ราคาในเว็บของคิวเหรอ
ใช่ ฉันได้ของใช้ไปด้วยนะ คุณคุณที่ไปเกาหลีช่วงนี้นะคะ มันเป็นช่วงหน้าหนาวของเขาเนาะเขาก็จะมีแบบ hot pack ขายอะค่ะ ที่ใช้สำหรับแบบใส่ไว้ในกระเป๋าเสื้อแล้วแบบให้เวลาจับแล้วให้รู้สึกว่าเราอุ่นเนี่ยค่ะ นี่หมองก็ซื้อมาที่มันเป็นแบบนี้นะหมองว่ามันน่ารักดีนะ มันก็จะมีลายแบบมิกกี้เมาส์นะ ลายคิตตี้อะไรเงี้ยค่ะ ในหนึ่งแพ็คเนี่ยมีอยู่ทั้งหมดสองชิ้น คือก่อนหน้านี้ตอนที่หมองอยู่เกาหลีอะหมองซื้อที่มันเป็นแพ็คละห้าชิ้นหกชิ้นน่ะ แล้วปรากฏว่าบางชิ้นเขย่าแล้วมันไม่ร้อน เออ แต่หมองซื้อแบบนี้แล้วแบบใช้แล้วใช้โอเคอย่างเงี้ยค่ะ หมองก็เลยซื้อกลับมานะ เผื่อว่าเวลาที่ปวดประจำเดือนน่ะจะได้ไม่ต้องไปหาตัวประคบร้อนก็เขย่าเขย่าแบบใช้แล้วก็ได้เลย แพ็คละ ยี่สิบหก บาทนะคะ หนึ่งแพ็คมีสองชิ้นก็ตกชิ้นละประมาณสิบสามบาทนะ ก็ถือว่าโอเค กิ๊กก็ใส่รองเท้าเบอร์สี่สองใช่ปะ
อืม
แทนแทนแทนไปได้ฟิลล่ามา ราคาเริ่มต้นที่ สามหมื่นเก้าพัน วอนอ่ะ หรือประมาณที่ หนึ่งพันสิบสี่ บาทเงี้ย เออ แต่ว่าคู่เนี้ยหม่องซื้อมันเป็นรุ่นที่ยังถือว่าถือว่ายังไม่ใช่รุ่นตกรุ่นอ่ะ เออ อันนี้หม่องซื้อได้รวมลด tax refund แล้วนะคะ อยู่ที่ราคา ห้าหมื่นเก้าพัน วอนนะ หรืออยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบสี่ บาทนะคะก็ถือว่าโอเค เพราะว่ามันเป็นรุ่น Disruptor ทู อ่ะ บ้านเราเขาขายกันอยู่ที่ประมาณ สามพัน บาท อันนี้เบอร์ สี่สิบ นะ
แต่เท้าหนูสี่สอง
เออ เท้าฉันเล็กกว่าแก เท้าฉัน สี่สิบ หม่องไปได้พวกเสื้อโค้ทไหมพรมมาด้วยนะคุณคุณ คือเกาหลีเนี่ยเขาเป็นเมืองหนาวใช่ไหมคะ เพราะงั้นเนี่ยพวกอะไรที่เป็นแฟชั่นในลักษณะของเสื้อคอเต่าเสื้อไหมพรมเสื้อโค้ทเขาจะค่อนข้างสวยนะ แล้วก็หม่องก็ไปเจอแล้วก็คือได้ราคาแบบโอเคมาก มันเป็นเสื้อโค้ทยีนแบบเนี้ยค่ะ แล้วผ้ายีนคือผ้าดีแล้วก็ detail ก็คือใช้ได้นะ ก็ตกซื้อที่ประมาณ หนึ่งพัน บาทอะคือหม่องว่าโอเคอะใส่แล้วก็คือจะประมาณเนี้ยก็โอเคเก๋ๆนะคะ ผ้าไม่ได้แข็งนะ แล้วก็เออใส่ได้แบบดีอะแล้วก็ไปได้ไหมพรมมานะคะ ตัวหนึ่งคอเต่านะ ไม่หนาไม่บางมากแล้วทุกคน แล้วก็ตัวเนื้อผ้าเขาก็จะมี detail เป็นแบบลายๆแบบเนี้ยนะคะ ก็ไซส์กำลังดีเลย ให้เดาว่าซื้อกี่บาท ให้เดาหนึ่งร้อยสี่บาท เงินไทยนะ ถูกมากค่ะ อันนี้ก็เซลล์อยู่นะหม่องก็เลยเออเห็นว่ามันสวยดีนะคะ ก็เลยซื้อมา เสื้อผ้าเนี่ยหม่องก็จะไปช็อปที่ย่านทงแดมุนนะ เออเสื้อผ้าเยอะดีนะคะ ก็เป็นโซนที่แบบวัยรุ่นเขาเดินกัน คราวนี้มาที่ของกินบ้างนะคะ ของกินที่เกาหลีก็เยอะพอสมควรนะ หม่องก็ได้เป็นตัวโยเกิร์ตเจลลี่มานะคะ อันนี้หม่องตัดกินไปละ เนี่ย เหลือเท่านี้เอง <laughs> นะคะ ปกติเราจะเห็นโยเกิร์ตที่เป็นแบบซองสี่เหลี่ยมอีกแบบใช่ไหมอันนี้จะเป็นลักษณะเยลลี่ที่แบบอยู่ในแท่งๆอย่างเงี้ยค่ะเออเดี๋ยวมองฉีกให้ดูนะ เวลากินก็คือแบบมันจะมีรอยบากให้ฉีกอยู่นะคะ แล้วก็แบบฉีกได้เลยนะ แล้วก็ เสร็จแล้วเราก็มันก็จะได้เจลลี่แบบนี้ค่ะ แล้วก็บีบขึ้นมา บีบขึ้นมาเห็นไหมขออภัยในเล็บ แล้วก็แบบเนี่ยกินได้เลย อร่อยดีนะหม่องชอบแล้วชอบมันเหมือนยาคูอ่ะ อืม ก็เหมือนยาคูเหมือนโยเกิร์ตอะที่แบบหวานๆเปรี้ยวๆหน่อยอะค่ะ แต่ว่ามองว่าแบบเนี้ยกินง่าย แต่คุณคุณคะหม่องยอมรับตามตรงเลยว่าหม่องลืมราคาจำไม่ได้ว่าซื้อมาเท่าไหร่ แต่คร่าวๆน่าจะอยู่ที่ประมาณไม่เกินสองร้อยบาทอะแต่ราคาที่ไทยหม่องเช็คในเน็ตเราเคยขายที่ประมาณสามร้อยบาทนะคะ แล้วก็อันนี้นะก็เป็นอีกตัวที่ recommend นะคะ ก็เป็น Honey Butter Almond นะคะ เป็นอัลมอนด์ราดน้ำผึ้งว่างั้นเถอะ นะเดี๋ยวหม่องแกะให้ดูนะคะ ของ Tom's Farm หนึ่งเก้าแปดสองนะ ข้างในก็จะเป็นแบบอัลมอนด์อย่างเงี้ย เห็นไหม แบบเนี้ยนะคะ รสชาติมันก็จะเป็น มันก็คืออัลมอนด์อะ แล้วก็จะเป็นจะมีหวานๆหน่อยอะเพราะว่ามันมันเคลือบด้วยน้ำผึ้งแต่มันไม่ได้หวานโดดไปเลย เพราะว่าเขาจะปลาร่ำเค็มนิดนึงนะคะหมองว่าก็อร่อยด้วยเสียงเคี้ยวเลย อืม ก็อร่อยดีนะกรอบๆแต่ว่าถ้าปล่อยให้ชื้นก็คงกินยากแล้วอะนะคะเป็นอีกอันหนึ่งที่ recommend นะ อันนี้ราคาที่เกาหลีหนึ่งร้อยสามสิบบาทนะ แต่ว่าหมองเห็นขายที่ไทยเนี่ยอยู่ที่ประมาณสองร้อยกว่าๆค่ะสองร้อยห้าสิบบาทเนี้ยนะ อันสุดท้ายนะคะ ขนมอันนี้ก็ดีนะ Honey Butter Chip นะคะ ก็จะเป็น potato นะ มันฝรั่งเคลือบกับ honey นะคะ ก็หน้าตาเป็นแบบนี้ ก็มีความกรอบๆผสมหวานหน่อย แต่ก็อย่างที่บอกว่าเขาก็ทำรสชาติค่อนข้างลงตัว มันไม่ได้หวานโดดนะคะ มันมีปลาล่ำเค็มอะไรเงี้ย อันนี้ก็อร่อยดีค่ะ สามถุงหนึ่งพันวอนนะ สามถุงยี่สิบหกบาท ก็ตกถุงละประมาณเก้าบาท อ๋อเนี่ย ฉันซื้อมาฝากแก แบกหนักมากเลยนะเนี่ย
สามอันเลย เยอะจัง
ถือเป็นของขวัญที่แกเฝ้าออฟฟิศแล้วกันนะ
จ้า
สำหรับคุณคุณที่ไปเที่ยวเกาหลีมานะ แล้วมีอะไรน่าสนใจก็ลองมาคอมเมนต์ไว้นะคะ เผื่อให้เพื่อนๆคนไหนที่อยากจะไปเกาหลีจะเขาจะได้ตามไปตำได้ถูกเนาะสำหรับคุณคุณที่ต้องการจะปรึกษาการใช้อาหารเสริม เครื่องสำอาง ความงามตามหลักการแพทย์กับเภสัชกร เม้นไว้ได้เลยนะคะ หม่องขอเป็นที่เพจนะ หม่องจะตอบไวกว่าช่องทางอื่น วันนี้กูรูยาหม่องไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ